สวัสดีทุกคน ไดอารี่ของเรา วันนี้วันที่ 9 ก็ จะบอกว่าช่วง อาทิตย์เนี้ยเรา บินจ์หรือยัดอาหารเรียกว่ายัดอาหารหนักมาก เพราะเนื่องจากทั้งความเครียดแล้วก็ความที่เราอดมานานเนาะ แล้วก็เลยเกิดการบินจ์ไป ซึ่ง เราก็ตัวเราก็เครียดมาก แล้วเราก็ไปถามพี่คนหนึ่งที่เคยเป็นมาก่อน พี่เขาบอกว่าที่เราบินจ์เนี่ย เพราะว่าเราอะไม่ได้กินของที่เราชอบ เราเหมือนแบบห้ามตัวเอง แล้วก็ตะบะแตก ดังนั้นมันก็คงถึงเวลาแล้วที่ เราจะ กินไก่ทอด มันคงถึงเวลานั้นแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองแขนใหญ่ขึ้นเยอะ แล้วก็หน้ากลมมาก แต่ไม่เป็นไร เราก็จะกินไก่ทอดกัน นี้เรามาอยู่กันที่สมุทรปราการ อยู่ที่ร้านพิซซ่าหน้าแน่น เรามาพร้อมกับ เห็นไก่ที่วางอยู่ตรงนี้ไหม เราจะมากินกัน ไก่กิจกับอาแก้วเป็นเพื่อนของพ่อเราเป็นเจ้าของร้านนี้ แล้วก็ได้รับคำท้ามา ก็เดี๋ยวเราจะมากินกัน ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่บางเมืองมิตรไมตรีค่ะ
อ๋อ
หลังโลตัสศรีนครินทร์
มาแวะกินกันได้นะคะ นี่ น่ากินมาก แล้วตอนนี้คือปัญหาคือตอนนี้เรารู้แคลอรี่ว่าชิ้นหนึ่งมันแคลอรี่ประมาณเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มันก็วนอยู่ในหัวว่าแบบ เจ้านั่นประมาณ140กว่าแคลแล้ว แต่ว่าเราจะกิน ถึงน้ำหนักเพิ่มเราก็จะกิน ลองกินกัน เราอยากกินมาปีกว่าๆละ เราจะกินชิ้นแรกแล้วนะ อันนี้ใช้มือจับได้เนาะ นี่ หนัง เราจะลอก หนังดีไหม โอ้ย เครียดละ ขอบคุณค่ะ <laughs> ดูทุกคน มันน่ากินมาก แล้วมันน่ากินมากจริงๆนะ <laughs> เป็นไก่นิวออร์ลีนที่อร่อยแล้วก็ เนื้อนุ่ม รู้สึกไม่อมน้ำมันขนาดนั้น แต่ว่า เราก็รู้อยู่ดีว่า โอเค อันนี้140กว่าแคลแล้ว เนี่ยปัญหาคือเราจะกินหนังดีไหมเนี่ย กินไปเถอะไหนๆเรากินแล้วเนาะ ชิ้นที่สอง อีก140กว่าแคลเอ้ย เรามีนี่ด้วย เราชินกับน่องมากกว่า นี่ ถ้าน่องเราจะรู้สึกแฮปปี้กว่า กินนะ โอ้ดูดิ มัน ชุ่มฉ่ำมาก <laughs> มันชุ่มฉ่ำมากเลย
คันเดียว30 ล้าน
เฮ้ยเนื้อมันชุ่มมาก ร้อยนึงนะ147 128 สองชิ้นคือเท่ากับข้าวมื้อหนึ่งแล้วอะ เดี๋ยวเราจะกินกันต่อ ต่อด้วยชิ้นที่3นี่ ปกติเราไม่กินหนังไก่เลยนะ แต่ว่าความอร่อยมันคือต้องอยู่ที่หนังใช่ไหมทุกคน
ผมก็เลยแบบ ปีนี้ผมใส่
อืม
แต่ว่าจะทำงาน มันมีงานประจำที่ทำงานประจำปีที่จะออกมาทำ ที่
เริ่มเครียดแล้ว
ว่าเป็นการ
มา ชิ้นสุดท้าย จะกินปีกนะ เครียด
อีกอย่างหนึ่งดีไหม โรงพยาบาลเมื่อวาน
ไม่ไหวแล้ว เราขอยอมแพ้ เราตั้งสถิติไว้ที่4ชิ้น เดี๋ยว คิดว่าวันหนึ่งเรากะจะมาทำลายสถิติ แต่ว่า ตอนนี้ไหวเท่านี้ละ แต่ว่า สู้กันต่อไป แค่4ชิ้นเมื่อกี้ปาไปแบบเกือบ600แคลแล้วมั้ง โอเค พยายามไม่คิดอยู่ แต่ว่า เครียดนิดหน่อย โอเค
ใจแข็งแล้ว
เก่งอยู่แล้วเนาะ จริงๆร้านนี้มีไอติมกับบิงซูด้วยนะ หรือว่า จะกินดีไหม โอ้ย เครียด กินดีไหม ตอนนี้เราสั่งบิงซูแล้วทุกคน กำลังรอมาอยู่ นี่คือเมนูของหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็มีไอติมด้วย ร้านนี้คือเยอะมาก ใครจะมาปาร์ตี้อะไรคือ สนุกเลยอะ นอกจากไก่นิวออร์ลีนเราก็มีพิซซ่า แล้วก็มีพวกของกินเล่นทอดอะไรอย่างงี้แบบเยอะมากทุกคน คือมาปาร์ตี้ได้เลยอะ
เออ ผมฟังผมก็งง งานอะไรวะ เขาก็ไม่มียาให้ฉีด คือ ทุกอย่างพร้อมอ่ะ
แล้ว วิปครีม นี้สิ่งที่ happy ที่สุดคือเขาบอกว่าเป็นสูตรหวานน้อย เนี่ยแหละคือ happy ที่สุด แล้วก็ บอกพี่เขาว่าไม่เอา นมข้นด้วย อยากสิ่งแรกที่เราจะกินก็คือวิปครีมที่ น้องไขมัน น้อย น้องไขมันแฟนซี เอาเล็กๆก่อน น้องไขมันแฟนซีอ่ะ แม่เจ้า ไม่ได้กินนานมากอ่ะ เฮ้ยนม นม นม นมเป็นแบบไม่หวานมาก คือเรากินเราไม่ได้รู้สึกแย่กว่าแบบไปกินร้านอื่นๆอ่ะ กำลังหลอกตัวเองว่า มัน ไม่เท่าไหร่ 600 กว่าแคลอ่ะ แล้วก็ปลาอันนี้ไปอีก500 กว่าแคลอ่ะทุกคน แต่มันอร่อย ทุกครั้งที่กินมันก็จะมีเหมือนแบบ แคลอรี่ตีขึ้นมาในหัวแล้วว่ามันเท่าไหร่แล้ว แต่ว่า เราจะพยายามฝืนมันทุกคน เราต้องน้ำหนัก 42 ให้ได้ คำสุดท้าย เย่ เราจะไม่พยายามคำนวณแคลอรี่อยู่ ซึ่ง มันยากมากๆ แต่ว่า ตามนั้นแหละทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำหนักเราจะขึ้นแบบ 3 โลเลยมั้ง ไม่รู้อะ แต่โอเค มันอร่อยเนาะ เราก็ควรจะได้กินของที่อร่อยถูกไหม คนเราเกิดมาครั้งหนึ่งต้องกินของที่อร่อย ตอนนี้อยู่ในภาวะกลัวน้ำหนักขึ้น <laughs> มันจะขึ้นเยอะไหมอะ
ได้ค่ะ อย่างเดียวนะ เพิ่มชีสไหมคะ10 บาท
ได้ครับ
99 บาทจ้า สักครู่นะคะ
ขึ้นมา 42 แล้วแน่เลย <laughs> คือรู้ว่ามันไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันขึ้นมากี่โลอะ
ไม่ให้ชั่งแล้วนะไม่ให้ชั่งแล้ว
โอเค พ่อเราก็แอบรู้ว่าเราก็แอบชั่ง ปกติพ่อเราจะถอดแบตออก <laughs> แต่ว่าช่วง 2-3 วันนี้พ่อใส่แบตแล้วเราก็ <laughs> รู้เราชั่งทุกวันแล้วเราก็ไปแอบชั่ง โอ้ย แขนอะเราใช้มือวัดไม่ได้แล้วอะ แค่กินแค่นี้เองเหรอ ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า แต่เรารู้สึกผิดทุกครั้งเลยที่เราอิ่มอ่ะ มัน รู้สึกแปลกๆนิดนึง แล้วแขนเราใหญ่มากดูดิ โอ้ย ตอนนี้ก็คือยังไม่หายเครียด แต่ว่า พยายามเลิกคิดอยู่ พรุ่งนี้เราก็คงจะต้องกินเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ เราต้องกินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิมสิคะ
โอเค พรุ่งนี้ก็กินเหมือนเดิม
พรุ่งนี้เริ่มกินกันใหม่
แล้วก็ใช่ เราต้องสู้กันใหม่ แล้วก็ จะพยายามไม่คิดเรื่องนี้ เราจะ ก่อนนอนเราต้องห้ามคิดเรื่องนี้ เราสัญญากับตัวเองว่า คืนนี้เราจะหลับแบบแฮปปี้ทุกคน แล้วเราจะไม่ร้องไห้ด้วย 37 37.6 แล้วอะ สุดท้ายนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ ล่าสุดพ่อเราเอาแบตตาชั่งออกเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็จะกินแบบต่อไปเนี่ยแหละ